เรียนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ทักทายเสาร์วันที่ 8เนาะ8 มีนาคม 2568 ฝนก็ตก เย็นชุ่มฉ่ำ ได้แห้งต้นไม้ก็ สัตว์ทุกตัวก็ได้แห้งคือกันแหละเนาะกบเขียด หอย ได้รับความเย็น นั่นแหละธรรมชาติก็ต้องเผชิญ ความ เป็นจริงความเป็นจริง ที่ต้องพบ คือความบ่เที่ยงแท้ละ นั้นชีวิตเฮาต้องอยู่กับปัจจุบันนี่ล่ะนี่ไปหวังอนาคตหลาย ว่าอนาคตมันก็บ่เป็นสิ่งที่บ่แน่นอนดอก หวังความสุขก็คือความเพ้อฝัน ในขณะนี่แหละเห็นสิว่ากะ มันเป็นความคิดในปัจจุบันที่คิดไป ล่องลอยไปนะเพ้อฝันไป เอาบ่งจักอยู่กับปัจจุบัน ตามความเป็นจริง สถานการณ์ปัจจุบันนะขณะที่กระทบหยัง นะ เกิดดับเกิดดับนะคือเรียนรู้ธรรมะ นี่แหละความจริงมันอยู่ตัวนานี่ได้ไม่ได้เหมือนมาอยู่อดีตอนาคต มันว่าพุทธเจ้าจึงว่าให้ศึกษาให้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันธรรมปัจจุบันอารมณ์ ให้รู้ว่า เห็นอยู่บ่มันยึดอย่างบ่ได้ปัจจุบันนี่ก็ยังดับไปหายไป อีหยังที่ สิอยู่กับเราตลอดไปความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์มันก็ดับไปหายไป มันเป็นสิ่งที่เราบ่ได้ศึกษาธรรมะมันก็เลยหลงยึดในอารมณ์ โดยอาศัยความ เห็นผิดเอิ้นว่าอวิชชาละความบ่ศึกษาธรรม ก็เกิดการนึกคิดปรุงแต่งให้มีตัวตน หลงอยู่ในขณะ มันไม่ได้หลง ที่จริงมันไม่ได้หลงอดีตอนาคตหรอก มันหลงขณะนี่แหละขณะที่โง่อยู่นี่ก็ มันก็หลงไปยึดอดีตหลงยึดอนาคตเห็นปะถ้าขณะฉลาด ก็มันก็บ่มีเหลืองกับอดีตกับอนาคต เพราะขณะนี้ก็ยังดับไป ยังยึดมันถือมันบ่ได้ สิหวังอย่างข้างหน้า เนี่ยชีวิต หาความสุขได้ในปัจจุบันมีปัญญา มันจึงว่านี่แหละปัญญานี่แหละช่วยให้ดับทุกข์ได้ละกิเลสได้ แต่เราก็ต้องเรียนรู้พื้นฐานนะก่อนของการนะ เรียนรู้กิเลสมันเป็นเหตุให้ทุกข์นั่นแหละ จึงมารักษาศีลแม่นบ่ พุทธเจ้าเป็นว่า รักษาศีลก็คือการละกิเลสได้ขณะ เพิ่นว่าตะทังคะปหานะนะ ละกิเลสด้วยศีล นี่ชั่วขณะ เห็นบ่ ขณะที่เฮามีศีล เห็นบ่ มันก็บ่ได้มีความเบียดเบียน มันก็บ่ได้มีกิเลส คือเฮารักษาศีลก็คือรักษาใจเจ้าของ กายวาจาใจสุจริต เห็นบ่ มันก็เป็นการที่ว่าบ่เบียดเบียนอันนั้นแหละ จิตมันก็ละกิเลสไปขณะ ขณะที่ทำดี ขณะที่รักษาศีล บ่ ขณะที่สูนขึ้นมา โมโหขึ้นมานะก็มีกิเลส มันก็ทุกข์ นะ ฉะนั้น การรักษาศีลก็เป็นการละกิเลส แต่มันเป็นกิเลสอย่างหยาบๆนะ ที่ มันมี ความเห็นชัดอยู่ตรงนี้ ความเห็น ที่เห็นกันได้อยู่ว่ากิเลสมันเป็นกิเลสแบบนี้นะ คือโกรธเนี่ย ความอยากได้ของเขา ลักขโมยนี่ มารักษาศีลมันก็ เห็นบ่ มันก็บ่ได้ มันก็อาศัยศีลไอ้ละ บ่ฆ่าสัตว์ บ่ลักทรัพย์เนี่ย บ่เว้าจาแบบ โกหก หรือคำหยาบ เนี่ย เว้าแต่แนวดี ละกิเลสไป อาศัยขณะ ขณะที่รักษาศีลได้ บ่รักษาศีลก็นั่นแหละ มันก็ไปตามกิเลส เห็นบ่ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตามใจเจ้าของไปแหละ เนี่ย วิกขัมภนะปหานะ อันนี้ก็ละกิเลสด้วยการข่มไว้ อันนี้อาศัยสมาธิ อาศัยสมาธิข่ม เห็นบ่ จิตสงบ มันเป็นสมาธิ มันก็บ่มีกิเลส เห็นบ่ ข่มไว้ อันนี้นะ ข่มคือหินทับหญ้า ครูบาอาจารย์ พุทธเจ้าว่าหินทับหญ้า เห็นบ่ พอเอาหินออก มันก็มีการนึกคิดปรุงแต่ง แม่นบ่ มันก็มีกิเลสขึ้นมาคือเก่า สมาธิเขา พวกนี้เขาจังคือฤาษีหั่นล่ะ เห็นบ่ เขาจังบ่อยู่กับคนหลาย ไปหาหม่องสงบ ไปหานั่งสมาธิ อยู่ในป่า อยู่ในถ้ำ แล้วไปนั่งสงบแล้วก็เพิ่นก็ว่าบ่มีละกิเลส เห็นบ่ แต่จริงๆมันข่มไว้ด้วยอำนาจของสมาธิ คือความสงบ มันบ่นึกคิดปรุงแต่งนะ มันมีแต่ความว่าง ความสงบ ก็เลย หลงว่าเจ้าของนี่ โอ้ บ่มีกิเลส แต่ว่าพอดีมันเห็นสิ่งยั่วยวน รูปเสียงกลิ่นรสเนี่ย เห็นบ่ บ่มีปัญญา เห็นบ่ นึกคิดปรุงแต่ง นะ เป็นตัวเป็นตน พอใจบ่พอใจคือเก่า ยังมีการหลง เห็นบ่ สมาธิก็หลงยึดได้ ดังนั้นสิ่งที่มันสูงสุดที่สุดคือปัญญา สมุจเฉทปหานะ ละกิเลสได้เด็ดขาดด้วยปัญญา นี่เนี่ย ใช้ปัญญาตั้งแต่ พิจารณากิเลสใจเจ้าของที่มันหาเรื่องกับรูปเสียงกลิ่นรส สิ่งต่างๆ ก็แค่สิ่งปรากฏ แต่จิตที่มันโง่นี่แหละ มันเกิดการนึกคิดปรุงแต่ง ให้มีตัวตนไป รูปนั้นงาม รูปนี้บ่งาม แล้วก็สุขทุกข์ มีปัญญาเข้าใจสิ่งปรากฏแล้วก็บ่หาเรื่อง มันบ่มีกิเลส มันก็เป็นศีลในตัว เป็นสมาธิในตัวแหละ เห็นบ่ เพราะมีปัญญา แต่วันนี้การรักษาศีลบ่มีปัญญา มันก็ว่าอาศัยแต่ศีล อาศัยศีลข่มไว้ อันนี้อาศัยศีลขณะ <laughs> ขณะที่รักษาศีลเนาะ บ่มีกิเลส อาศัยสมาธิข่มไว้ บ่เยอะ มาเห็นรูป เห็นเสียง เห็นกลิ่น เห็นรส ก็มานั่งสมาธิ หลับตา ภาวนาพุทโธ พุทโธไป นั่นแหละ เพ่งกสิณไป บ่ให้มีการนึกคิดปรุงแต่งนะ ข่มไว้ เห็นบ่ แต่พอเห็นมันก็ปรุงแต่ง เห็นบ่ งั้นปัญญาเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ เห็นบ่ บ่ว่าเฮ็ดหยังเฮาก็สิมีสติในการอยู่ในขณะ ขณะที่บ่มีเรื่อง มันก็เลยบ่ทุกข์ เพราะเข้าใจสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ พุทธเจ้าว่า อีหยังคือโรค โรคที่ว่าทุกคนเป็นนะ ความหิว แม่นบ่ ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง เห็นบ่ สำหรับสัตว์โลกนี่คือความหิว ความหิวก็มีแม่นว่าแต่หิวแต่ในอาหารดอก หิวมันคือกิเลสนั่นแหละ หิว กิเลสมันหิว หิวทางตา เห็นบ่ ตามันก็จะเห็นรูปงาม มันก็ไปหากินทางตาแหล้ว ได้เห็นอันนี้งาม มันก็ส่งมาให้ใจมีความสุข เห็นบ่ มันก็อิ่ม อิ่มใจ เห็นอยู่บ่ โอ้ย ได้เห็นเจ้าแล้วมีความสุข ได้มาเห็นเจ้าแล้วไง อิ่ม บ่กินข้าวก็ได้ เห็นบ่ <laughs> นั่นได้หิว ได้ยินเสียงเจ้าคือกัน เห็นบ่ เสียงที่เพราะ หรือว่าเพลง ฟังเพลงที่เพราะ แล้วนี้ก็ โอ้ย ไม่ ไปฟังเพลงก็น่า มันเพลงนี้มันม่วน นั่นคือหลวงพ่อเพิ่นว่าล่ะ เพิ่นปีนขึ้นต้นมะพร้าว ได้ยินเพลงสายัณห์ โอ้ ฟ้าวลงมา <laughs> ฟ้าวลงมาฟังเพลงก่อน โอ้ย บอกมันหิวอะนะ มันอยากสัมผัสเสียงที่ถืกใจ ถืกใจหยัง ถืกใจกิเลส ด้วยบ่ได้รู้ตัวว่าหลง เห็นบ่ คนเฮาแสวงหา นี่ ความหิวอันนี้แหละนะ อย่างว่าเป็นโรค เป็นโรคหิวกันอยู่ ตื่นขึ้นมาก็หิวแล้ว ตาจะเห็นหยัง หูได้ยินหยัง ร่างกายมันก็ต้องการธาตุอาหารก็กิน แม่นบ่ อันดับแรกก็หิวคือว่าละ ร่างกายก็ต้องหากิน เฮาลืมนึก เฮาลืมศึกษานะ ไม่ได้ลืมเนาะ บ่ได้ศึกษาเลยล่ะ สัตว์โลก ศึกษาตัวตน ศึกษาความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันย้อนอีหยัง ย้อนมีกิเลส เห็นแล้วมันบ่หลงได้อยู่บ่ บ่เป็นสุขเป็นทุกข์ กับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสได้อยู่บ่ กินอาหารก็อย่าหลงว่าแซ่บ อย่าหลงว่าบ่แซ่บได้อยู่บ่ นะ ได้ศึกษาอยู่บ่ บ่ได้ศึกษา แม่นบ่ กินว่าแซ่บก็โอ้ย มีความสุข ยิ้มขึ้นมา กินบ่แซ่บก็หน้าบูด ผู้ใดเฮ็ดอาหาร มีแซ่บเลย มันบ่เป็นตาสิแตะ เพิ่นว่า <laughs> บ่เป็นตากินนั่นแหละ ภาษาเฮา ภาษาทางอีสานกันเนาะ บ่เป็นตาสิแตก ก็คือบ่ ไม่เป็นที่อร่อยอะนะ ไม่น่ากิน หมามันยังไม่กินเลยว่าละภาษากลางนะ นี่มันเป็นความหลงเห็นอยู่บ่ เมื่อสัมผัสกับอาหารที่บ่แซ่บเฮาก็เป็นทุกข์ คือบ่ได้ศึกษาใจเจ้าของนะว่า มันต้องเจอในนี้ล่ะชีวิต แล้วเฮาสิทุกข์กับสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆบ่แม่นบ่ ต้องหลงสุขหลงทุกข์กับสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆบ่ ก็ต้องหลงนั่นแหละแม่นบ่ เพราะว่าหยังเพราะบ่มีวิชาที่มา บ่มีปัญญาล่ะวิชาธรรมวิชาพุทธเจ้าคือเจริญวิปัสสนาเฮาก็บ่ มีการเรียนรู้ใจเจ้าของที่มันหลงในรสใน กลิ่นนั่นล่ะในรูปในเสียง บ่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันก็แค่สิ่งปรากฏแค่สิ่งที่เกิดดับ เฮาเข้าไปหลงยึดปรุงแต่งให้เป็นสุขเป็นทุกข์เอง เพราะบ่ได้เรียนรู้บ่ได้ศึกษาความเห็นตรงนี้ก็เลยติดตัวมา หลายภพหลายชาติ ทิฏฐิเนี่ยความเห็น ความยึด ทิฏฐุปาทานความยึดเห็นใน ยึดเห็นในความเห็นเจ้าของนั่นล่ะ ยึดนะอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นตรงนี้ สัตว์โลกยึดมั่นว่ามีตัวตนอีหลีมีเฮาอีหลี กามุปาทานก็ยึดมั่นในรูปในกาม ในเสียงในกลิ่นในรสว่าเห็นรูปงามเฮาสิมีความสุขเฮาก็เลย แสวงหาเฮาก็เลยหิวกันเองบ่ มันมี เชื้อของอวิชชาความหลงยึดถือกันมา อัตตวานุปาทานก็ยึดมั่นตัวกูตัวตนเนี่ย <laughs> ว่ามีตัวเฮาอีหลีหลางนี่เป็นของเฮา เนี่ย ธรรมดาได้บ่ ความเห็นเนี่ย ศีลปตุปาทานคือกันยึดมั่นในข้อวัตรปฏิบัติว่าเฮ็ดในนี้เฮ็ดแนวนี้แหละ สิได้สิมีความสุขแม้แต่มาปฏิบัติธรรมก็เฮ็ดในนี้แหละสิพบความสุข คือต้องมีตัวตนได้หั่นน่ะเนี่ยมันผิด มีความยึดอีหยังก็ผิดหมด เนี่ยว่ายึดธรรมะก็ผิดบ่ว่าบางคนเนาะ <laughs> ว่าเอายึดธรรมะก็ผิด มันมีแม้นว่าผิดแต่ว่า ต้องเรียนรู้ธรรมะนี่ล่ะอาศัยธรรมะนี่ล่ะ เพื่อการบ่ยึดมั่นถือมั่นแม่นบ่ เพราะว่าเฮานี่บ่เข้าใจความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทานนะ ยึดมั่นกายใจว่า บ่แม่นกายบ่แม่นตัวเฮาบ่แม่น จิตใจก็บ่แม่นเฮา รูปนามบ่แม่นเฮาเฮาบ่ได้ศึกษา เฮาก็ต้องอาศัยความ ยึดธรรมะหรือว่าความยึดตัวตนนี่แหละศึกษา พิจารณา แล้วคลายความเห็น มันเห็นผิด มันบ่มีความเข้าใจคือความรู้ที่จะมาละความยึดมั่นถือมั่น จากนั้นธรรมะนี่ก็คือ คำสอนพุทธเจ้าที่มาสอนให้เฮานี่เรียนรู้ นะตัวตนที่บ่แม่นตัวตนแต่ก็อาศัยตัวตนนี่แหละ ธรรมะก็บ่แม่นธรรมะแต่ก็อาศัยธรรมะ ธรรมะคือหยัง สังขารธรรม ธรรมที่ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อให้เรียนรู้ว่าธรรมกับบ่แม่นธรรมนะ <laughs> ธรรมก็สักแต่ว่าธรรม เห็นยังบ่ ในสติปัฏฐานสี่เพิ่นก็ยังว่าธรรมสักแต่ว่าธรรม ธรรมชาติที่บ่แม่นตัวตนก็ธรรมชาติอันนี้แหละคือธรรมแท้ แม่นบ่ ธรรมชาติที่คนดียึดดี เอาก็ธรรมชาติของคนที่ยังหลงตัวตนอยู่ ก็ธรรมะของเขา แม่นบ่ ธรรมะของสัตว์โลก โลกิยธรรม ธรรมของโลก โลกก็คือมีตัวตนหั้นนะ เนาะ เฮ็ดดีก็ต้องมีเฮาเฮ็ดดี แล้วก็ยึดดี มีความสุข หรือว่าคนเฮ็ดชั่วก็ทำชั่ว ก็เป็นธรรมะคือกัน <laughs> แต่เป็นธรรมะฝ่ายชั่ว อันนี้ฝ่ายบ่ดี เมื่อเขาเฮ็ดบ่ดี เขาไปตามธรรมชาติเขา ก็คือกรรมที่ต้องเป็นไปนั่นแหละ เห็นบ่ สัตว์โลกก็ต้องเป็นไปตามกรรม ก็เป็นธรรมะ เป็นธรรมชาติที่เขามีกิเลสตัณหาที่คิดไปในทางบาปนะ มีกิเลสตัณหาก็ยึดไปในทางดี อันนี้กิเลสคือกันเด้ กิเลสฝ่ายดี กิเลสที่มีตัวตน ก็หนาคือกันเด้ <laughs> หลวงพ่อว่าหนาคือกันเด้ ยึดความดีเนี่ยนะ คือคล้ายๆว่ามีตัวตนไปยึดเนี่ย เพราะว่าคำสอนที่ว่าที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นี่มันคือการละตัวตน แม้แต่เฮ็ดดีก็อย่าไปยึดดีนะเนี่ย มันสิว่าง จิตมันสิว่าง เห็นบ่ อันนี้เฮาเฮ็ดดี เฮาเฮ็ดหยังก็ตามได้ เฮาสิยึดเนี่ย โดยเฉพาะความดีเนี่ย เฮาบ่รู้ตัวว่ามันคือกิเลสนะ แม่นบ่ เพราะว่าสื่อโลก หรือว่าการเข้าใจของเฮา มันก็คิดว่าเฮ็ดดีนี่แหละเถอะ ต้องปฏิบัติในนี้แหละเถอะ แต่มันไปหลงยึดนี่นะ แต่ที่จริงมันก็ดีหั้นแหละ แต่บ่ดีที่ว่าบ่เข้าใจในสังขาร บ่เข้าใจในการที่ว่าเฮ็ดแล้วต้องว่าง เฮ็ดแล้วต้องบ่ยึดในการกระทำต่างๆ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮามีตัวตนแล้วก็มีสุข เห็นบ่ พระนิพพานบ่มีตัวตนมามีสุข สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เห็นบ่ สังขารทั้งปวงอะล่ะ เห็นบ่ บ่มี มันมีทุกข์ มันคือบ่เที่ยง แม้แต่ความสุข มันก็คือสังขารที่บ่เที่ยง เฮาไปเห็นหยัง เฮารู้สึกดี แล้วก็ดับไป เนี่ย มันที่จริงก็บ่ได้แม่นสุข ความรู้สึกของเฮาที่ว่าสุขนี่คือเฮา มันเป็นแค่ความทุกข์ที่พอทนได้ง่าย พระพุทธเจ้าว่า ภาษาธรรมว่า แต่ว่าสัตว์โลกเขาว่าสุข <laughs> เพราะแค่ทุกข์ที่มันลดลงอะนะ ทุกข์พอทนได้ง่าย ภาษาสัตว์โลกว่าสุข เห็นบ่ ที่เฮาว่ามีความสุขกับอันนั้นอันนี้นี่ ทุกข์ทนได้ง่ายได้ ภาษาธรรมไม่ได้หมายว่าสุขเด้อ เห็นบ่นี่ ทุกข์ทนได้ง่ายเนี่ย เฮายังบ่หิว เฮายังบ่เจ็บบ่ป่วยเนาะ นั่งไปมันยังบ่ได้ปวดขา มันก็เลยทนได้ง่าย พอนั่งไปสักพัก โดนไปโดนไป โอ้ย คือเทศน์โดนแท้ หันมันเริ่มทนได้ยาก กลายเป็นทุกข์นะ ภาวะทุกข์ได้บัดนี้แม่นบ่ แท้จริงทุกข์ทนได้ยาก แต่นี่ทุกข์ทนได้ง่าย มันรู้สึกว่ายังบ่เป็นหยังอะนะ มันยังร่างกายยังบ่บีบคั้น ถ้าเว้าไปเว้าไป หลายชั่วโมงเข้า หิวเข้าแล้วทุกข์นี่เริ่มขึ้นแม่นบ่ สูนได้บัดนี้ โอ้ย คือเว้าโดนแท้บัดนี้ สูนให้ครูบาอาจารย์แล้วบัดนี้ เว้าเพลอกระดอกกระเดี้ยแท้ว่า <laughs> ทุกข์ทนได้ยากก็ทนไม่ไหวแล้วบัดนี้เนาะ ลุกขึ้นแล้ว เห็นบ่ ทุกข์บีบคั้น เห็นบ่ มีแต่ทุกข์ นี่เฮาทุกข์ทนได้ง่ายอยู่ นี่เฮาพอทนได้ เฮาก็ว่าเฮาสุข เนี่ยไปได้ยินเสียงอย่างที่พอใจ ได้กลิ่นอย่างที่หอม เห็นบ่ มันก็ทุกข์ทนได้ง่ายแค่นั้นแหละ แล้วก็วนอยู่กับทุกข์ง่ายแล้วก็ทุกข์ยาก เห็นบ่ มันสิลดระดับลงมาทนได้ง่าย ง่าย เห็นบ่ เวลาเฮาบ่หิวเนี่ย สิคล้ายๆว่าเฮาบ่เป็นทุกข์ แต่ว่าเวลาเฮาหิวมันสิทุกข์ทนได้ยากขึ้น เห็นบ่ นี่บ่คือบักทอง เห็นบ่ มันหิวทนบ่ได้ละ มาส่งเข้าสายแท้ เห็นบ่ หน้ามืดตามัวแหละ ขาดสติในการที่จะ มันกิเลสครอบงำใจ ฆ่าแม่เจ้าของแหละ ทนบ่ได้ หิวแฮงๆคือกันแล้วนี่ มันว่า หิวแฮงๆนี่สูนเสื้อผ้าก็มี แล้วคือเทศน์โดนแท้ว่า <laughs> มันเป็น เห็นบ่ ตัวตน คือเฮาบ่ศึกษาธรรมมันก็สิหลงเป็นตัวเป็นตนในนี้ล่ะ บ่ศึกษามันก็หลงความสุขหลงความทุกข์ในภาษาโลกไป ถ้าเฮามามองในแง่ของธรรมะ มองในความเป็นจริงแล้ว ศึกษาธรรมะแล้ว โอ้ย มีแต่ทุกข์ มีแต่แก้ทุกข์กันคู่มื้อคู่มื้อ เห็นอยู่บ่ ต้องกิน ต้องขี้ ต้องนอน ต้องนั่ง ต้องบริหารธาตุขันธ์ ก็ย้อนมันเป็นหยัง ก็มันเป็นทุกข์เนาะ มันเป็นสังขารที่บ่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เห็นดิ <laughs> มันทุกข์แล้วมันต้องแก้ มันต้องกิน มันต้องนอน ต้องนั่ง ต้องยืน ต้องบริหารนี่นะ ก้อนทุกข์ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไป เด็กน้อยก็ใหญ่ขึ้นมานะ ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มาเป็นสาว เป็น นางสาวบ่ เป็นแม่เป็นลุงเป็นป้าเป็นตาเป็นยายแล้วก็เป็นศพสุดท้ายก็เป็นศพเห็นบ่ <laughs> เปลี่ยนแปลงไป เรื่อยๆตามธรรมชาติตามกฎเกณฑ์ของเหตุปัจจัยนั่นแหละคือนั่นแหละธรรมะ นี่แหละคือธรรมดาธรรมะคือธรรมดาบ่ต้องกังวลเห็นบ่ เนี่ยหลงว่าเป็นตัวเป็นตนเลย ให้ศึกษาธรรมะแล้วให้สิว่าง ความหลงในจิตสิยึดมั่นตัวตนเฮ็ดหยังมันมีแม่นตัวเฮา นี่มันสิเริ่มเข้าใจเห็นบ่ นี่แหละว่าจังเจริญสติสมาธิปัญญาภาวนาละกิเลสตัณหา คือการมองตามความเป็นจริง เรียนรู้ธรรมะพระพุทธเจ้าเฮาก็สิ อยู่กับสังขารแบบบ่ยึดมั่นถือมั่น เป็นจังว่าพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี่มาสรุปอยู่หม่องนี้ได้บัด มาสรุปที่พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง คือนิพพานก็คือผู้บ่มีกิเลส ผู้หมดทุกข์ ผู้หมดความยึดมั่น ในตัวในตนนี่แหละ คือบ่มีอุปาทานขันธ์คือบ่ได้ยึดมั่นว่ากายใจเป็นเฮาหั่นล่ะ ถอนตัณหาอุปาทานได้ก็เป็นสุขอย่างยิ่งนี่ล่ะก็คือนิพพาน นิโรธะก็คือว่าในอริยสัจนี่ว่า คือความดับ ดับไม่เหลือความเย็น เย็นของจิตใจ คือจิตใจมันมีความเร่าร้อนบ่มีความหลงนะในสุขในทุกข์ในการปรุงแต่งว่าต้องมีตัวตนไปสุขไปทุกข์กับหยัง เข้าใจธรรมชาติว่าอันนี้แหละเขาเป็นไป ตามเหตุปัจจัยเขา บ่มีขวางบ่เอาใจไปขวางนะบ่ขวางธรรมชาติ มีแต่มีปัญญาเบิ่งมีสติเบิ่งในเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้น ธรรมดาเมื่อคนด่าก็ธรรมดาคนชมธรรมดา โลกสิร้อนโลกสิหนาว ฝนสิตก ก็ล้วนเป็นเหตุปัจจัย บ่มีหยังพิสดารหรือปาฏิหาริย์อิหยัง ธรรมชาติล้วนๆที่เกิดดับ คนมันหลงในการนึกคิดปรุงแต่ง เข้ามาวัดก็ว่าสิได้นั้นสิได้นี้ทำพิธีกรรมเนี่ยนั้นในนี้สิ ได้ นั่นแหละความโลภเห็นบ่เขาเห็นอยู่บ่ความโลภ สังเกตมึงอยู่บ่เฮาเฮ็ดหยังเฮา คิดว่าเฮาสิได้เฮาจึงเฮ็ดแม่นบ่ แต่ว่านิพพานเนี่ย เฮ็ดนี่มีเอา นะแต่ก็เฮ็ด <laughs> เฮ็ดนี่เฮ็ดคือความดีแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์นะทำบุญ รักษาศีลก็คือการบ่ทำบาปบ่เบียดเบียนนั่นแหละเนี่ย ทำความดี รักษาศีล ทีนี้มาภาวนาก็คือเจริญสมาธิปัญญาแม่นบ่ เพื่อละความเห็นในจิตเปียตัวนี้แหละ ตัวจิตนี่แหละสำคัญ ตัวบ่มีความรู้ความเข้าใจในสังขารนี่แหละ มันก็เป็นเหตุให้เฮาเนี่ย เกิดการ ที่สิหลง คิดผิดไปเรื่อยๆกับความเห็นที่มีมา เมื่อนี้ได้มาฟังธรรม การได้ฟังธรรมกันก็ได้เกิดความรู้ความเข้าใจ มันก็สามารถที่เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดของเฮาให้เกิดปัญญาขึ้นมาได้ เพราะว่าธรรมะก็คือการมาให้ข้อมูลความรู้ให้เฮาคิดแบบนี้ ให้เฮาคิด แบบพระอรหันต์คิดแบบ เข้าใจ คือพิจารณาล่ะ เพิ่นแค่เอาข้อมูลมาให้เฮาพิจารณาตามความเป็นจริง เห็นตามอยู่บ่นี่ รู้ตามอยู่บ่เนี่ย รู้จริงความจริงเป็นแบบนี้ กายใจบ่แม่นเฮา ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เฮามีเฮาได้เฮาเป็น แค่อาศัยเขาอยู่ชั่วคราว อาศัยอาหารกินชั่วคราว ประคองร่างกายไป ซ้ำตายซื่อๆ เห็นบ่ อาศัยกุฏิอยู่ก็แค่นอน พัก อยู่อย่างหลบแดดหลบฝน บ่ให้มันร้อนมันหนาวแค่นั้น เนี่ยหลงเสพว่า กูมีความสุขกับเฮือนงาม กูมีความสุข กูได้ขี่รถงาม มันบ่ได้อยู่ในเฮือนได้ความสุข มันอยู่ในใจเนี่ย เห็นบ่ ใจที่มันพอใจแล้ว แล้วใจกันที่มันพอใจในรูป คือเฮือนงาม มันคือกิเลสนี่ มันคือความหลงในรูป มันคือกามคุณ ซึ่งมัน คือมันต้องมีอะนะ เห็นบ่ สัตว์โลกต้องมีเครื่องเสพ ต้องมีเครื่องล่อ ต้องมีเหยื่อให้กูได้กินเนี่ยนะ ให้ตาได้กิน เห็นบ่ หรือว่าหิวอะล่ะ ความหิวอะล่ะ ต้องมีเหยื่อได้มาป้อนให้กิเลสเนี่ย สัตว์โลก แต่ว่าพระอรหันต์บ่มีเหยื่อ บ่มีหลงในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส เนี่ย เพิ่นมองแนวใด เพิ่นจั่งบ่หลงในเหยื่อ ในกลิ่น ในเสียง ในรส แล้วเฮามองแนวใด เฮาต้องการความสุขจากรูป เสียง กลิ่น รส แม่นบ่ ไม่จั่งแสวงหาเงินทอง แล้วก็สร้างเฮือนงามๆ แล้วก็ขึ้นไปนอนหลับ แล้วก็ว่ามีความสุขบ่ มันแม่นอยู่บ่ มันสุขอยู่เฮือน เฮือนบ่ได้รู้เรื่องหยัง รถก็บ่ได้รู้เรื่องหยัง เฮาปรุงแต่งไปนั่งแล้วก็ว่ามีความสุขเนี่ย กูเห็นบ่ ตัวตน อุปาทานในรถ <laughs> อุปาทานในอาหารเนี่ยนะ ยึดมั่นถือมั่น มีเฮา มีเขา เห็นบ่ เป็นทวิบัญญัติ ทวิบัญญัติคือความเป็นสอง คือมีเฮาแล้วก็มีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นแหละ คือมีเหยื่อหั่นล่ะ เมื่อมีเราก็ต้องมีเหยื่อ เพราะมีความยึด มีอุปทาน อันนี้แหละเหตุของทุกข์ ถ้าอยากหมดทุกข์ก็ต้องถอนอุปทาน คืออย่ามีเรา เนี่ยมันเอิ้นว่าเอกธรรม ธรรมเดียวนะ ธรรมเดียวก็คือบ่มีไผ บ่มีเฮากับหยังอะนะ ไม่มีเรื่องอะ ไม่มีเรื่องกับสิ่งปรากฏ หรือมีแค่รู้อะแหละ รู้แล้วก็กับสิ่งปรากฏ คือสักแต่ว่าอันเดียว คือเฮาไปว่าเอาว่าอันนั้นเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ แล้วก็ลงไปว่าสุขว่าทุกข์ นี่ไปว่าเอา สิ่งต่างๆเขาอยู่ซื่อๆอยู่ เฮาไปว่าว่า โอ้ย เป็นอันนั้น โอ้ย เป็นอันนี้ โอ้ อันนี้คือดีแท้ อันนี้บ่ดี อันนี้งาม อันนี้บ่งาม อันนี้แซ่บ อันนี้บ่แซ่บ เนี่ย เป็นตัวเป็นตน จุดเริ่มต้นก็คือ ความหลงตัวหลงตนเจ้าของ มันเลยเกิดความหลง ต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เนี่ย สัตว์โลก เห็นบ่ จั่งสิมีความสุข พระเจ้าจึงว่า อาศัยอามิสสุข คืออาศัยเครื่องหล่อหั้นนะ จั่งสิมีความสุขได้สัตว์โลก โอ้ย อยู่หม่องนั้น จั่งสิมีความสุข อยู่หม่องนี้เป็นทุกข์ อาศัยเครื่องหล่อ แต่พระอรหันต์เจ้าผู้ปฏิบัติธรรม อยู่หม่องใดก็ได้ภาวนา อยู่หม่องใดก็เป็นสุขได้ เพราะเข้าใจธรรมชาติเขา เขาบ่ได้รู้เรื่อง ป่าเขา เขาบ่ได้รู้เรื่อง เขาบ่ได้เฮ็ดให้เฮาสุขทุกข์ ที่เฮาไปเสพในสถานที่เอง แม่นบ่ โอ้ย ดีแท้ สถานสงบนะ สงบก็ <laughs> มันอยู่หม่องใดสงบ มันรู้เรื่องอยู่บ่ ป่าเขา ตึกราบ้านซองฮู้เรื่องอยู่บ่ มันหาเรื่องอยู่ในจิต นี่แหละความโง่ นี่แหละคำสอนพุทธเจ้านะ เพิ่นว่าสอนให้เฮาเรียนรู้ตัวตนเจ้าของ ที่มัวแสวงหาความสุขกับอันนั้นอันนี้ในโลก